สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการใช้เครื่อง ก๊อปปี้พรินต์ นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีต้นฉบับนะครับ แล้วก็ ใส่กระดาษไว้ในถาดกระดาษให้พร้อมนะครับ เราคว่ำหน้าต้นฉบับนะครับ ใส่เพื่อทำการ ก๊อปปี้พรินต์ นะครับ อันดับแรกกดที่ปุ่ม Master Making ครับ เครื่องก็จะดึงกระดาษต้นฉบับเข้าไปนะครับ เพื่อทำการ Copy ต้นฉบับ เสร็จแล้วนะครับ เครื่องก็จะทำการ print test นะครับ มาให้1แผ่น โอเค ถ้า โอเคแล้วนะครับ เราก็มาสั่งจำนวนนะครับ ผมขอสั่ง 120 นะครับ 120 ชุด กด Print Start นะครับ ตอนนี้สำเนาก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ กระดาษก็จะถูกดึงไปทีละแผ่นนะครับ แต่ถ้ากระดาษติดกันก็จะดึงไปทีละหลายแผ่นนะฮะ มาดูที่หน้าจอครับ เครื่องก็จะนับแผ่นกระดาษถอยหลังให้นะครับ ครับผมก็ขอจบการรีวิว การ Copy Print นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ